ตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมเหนือเพชร พุฒิประชาชื่นครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
118ครับ
เป็นไงไปง่ายชั่งครั้งแรก
ก็ผ่านเลยครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
3-4 โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่
อยู่ชัยนาทครับ
ค่ายศิษย์กำนันเหน่งนะว่าซ้อมมีใครบ้างที่นู่นเนี่ย
ครับ มีเพชรเจ้าพระยา เหนือธรณีในวันนี้ครับ
ครับก็เพื่อนๆที่ชกไปก็ช่วยกันเก็บตัวมากี่วันก่อนหน้านี้
ครับ ครับ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์
ก็หลังสงกรานต์ก็เร่งเลย
ครับผม
เราต้องเจอใครครับพรุ่งนี้
เจอกับ เพชรสาร
เพชรราชสารนะหรือว่าเจ้าลมโชยนะเคยเจอกันไหม
ครับ ใหม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเนี่ย
ก็ดู
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็เตะขาครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เราดูบนเวที
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนนะ
อยู่ทุบะเทมีนะครับ
เป็นไง
แพ้ครับ
แพ้มานะอ่ะวันนี้แก้ตัวอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม 24ครับ
คนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
57ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยฝีมือนะครับ
ซ้ายหรือขวาสูงร้อย
ขวาครับ 70
เราชกมวยทั้งหมดกี่ไฟต์ละ
ก็56
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากชาวจังหวัดบุรีรัมย์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ